Battlefield Mobile เปิดให้ลงทะเบียนแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO หนึ่ง อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของ Battlefield Mobile นะครับ เปิดให้ลงทะเบียนแล้ว พูดง่ายๆเลยก็คือว่า Battlefield Mobile เนี่ยกำลังจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ แต่ยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะเปิดให้เล่นวันไหน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปิดให้ลงทะเบียนบน Google Play Store ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนนะครับว่าเกม Battlefield นี่คือเกมอะไรนะท่านผู้ชมนะ เกม Battlefield เป็นเกมฟอร์มยักษ์จากค่าย Electronic Arts หรือว่า อี เอ นะฮะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นค่ายเกมที่อยู่กันมานานคู่กันเป็นแบบ สิบยี่สิบ ปีเลยนะฮะสำหรับเกมแฟรนไชส์ของ Battlefield ตอนนี้นะครับ อี เอ เนี่ยก็มาลุยตลาดเกม mobile เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ก่อนเขาอย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัวเกม Apex Legends Mobile ที่ได้เปิดให้ทดลองเล่นทดสอบเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ได้ทำการปล่อยเจ้าตัว Battlefield นะครับออกมาก่อนนะท่านผู้ชมนะเป็น Battlefield เวอร์ชัน mobile นะท่านผู้ชมนะ Battlefield เนี่ยเป็นเกม เอฟ พี เอส บนสนามรบที่แบบว่าเอาผู้เล่นเยอะๆเนี่ยมาแบบใส่นัวตะลุมบอลกันนะครับ คนแบบมายิงกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็จะมีหลายหน่วยหลายอาวุธ ทั้งอาวุธหนักปืนกลทหารราบขีปนาวุธอะไรพวกนี้ก็จะมีให้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็มาประจันหน้าจัดเต็มกันนะครับในเกมนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ loadout ก่อนนะฮะในเกม Battlefield Mobile นะครับท่านผู้ชมนะ Battlefield Mobile เนี่ยจะมาพร้อมกับ Loadout ก็คือเลือกตัวละครที่อยู่ในเกมได้นะท่านผู้ชมนะคือเลือกสายอาชีพได้นะครับ มี สี่ อาชีพให้เลือกก็คือ Assault Support Medic แล้วก็ Recon นะฮะท่านผู้ชมนะ อีกทั้งนะครับใน Loadout เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยสามารถบรรจุอาวุธได้ถึง สี่ ชนิดนะครับ ก็คือเจ้าตัวปืนกล ปืนพก ระเบิด แล้วก็อาวุธพิเศษนะฮะท่านผู้ชมนะรูปแบบเกมเนี่ยท่านผู้ชมนะก็จะเป็นแบบถอดมาจากแบบระบบ พี ซี เลยนะครับท่านผู้ชมนะ คือย่อจากกราฟิกเนี่ยใหญ่ๆสูงๆเนี่ยลงมาให้มันอยู่ในระบบ mobile ได้นะครับ แต่ว่าภาพก็ยังคงที่จะสวยงามอยู่นะท่านผู้ชมนะในบนแพลตฟอร์มมือถือ เกมเนี่ยจะเป็นเกมแบบแนวต่อสู้บนสนามรบเลยท่านผู้ชมรบแบบเต็มพิกัดเลยจัดเต็มนะครับหนึ่งแมตช์เนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะมีผู้เล่นสูงสุดถึง สามสิบสอง คนนะครับ และอาวุธเนี่ยจัดเต็มหมดเลยนะฮะใน map นั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ custom ได้ก็คือเรียกรถถังเครื่องบินรถยนต์แล้วก็เรือออกมาได้นะในในสมรภูมินั้นๆแล้วที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พลาดไม่ได้ก็คือระบบ skin นะท่านผู้ชมนะ skin เนี่ยอาจจะถูกใจหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันมีการแบบว่าเอา skin ของเจ้าตัวปืนเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วก็เขาเรียกว่า skin ของฮีโร่อะหรือว่าฮีโร่เราสามารถแบบ custom ได้หรือว่าซื้อเป็นชุดเซตมาได้เลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ skin ของยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องบินรถยนต์มอไซค์อาจจะมีมอไซค์นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ เรือนะฮะท่านผู้ชมนะสามารถที่จะ custom ได้นะครับท่านผู้ชม รูปแบบสมรภูมิรบนะฮะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่ที่เปิดเผยออกมาก็น่าจะเป็นรูปแบบที่อยู่ในในเมืองก่อนนะท่านผู้ชมนะ map อื่นๆเนี่ยอาจจะตามมาหลังจากมีการอัลฟาเสร็จหรือว่าเปิด Open Beta หรือว่า Close Beta เนี่ยอาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนระบบการสร้างห้องนะฮะท่านผู้ชมนะระบบการสร้างห้องเนี่ยจะมาคล้ายๆกับตัว พี ซี เลย สามารถที่จะ custom ได้หรือว่า Quick Match Quick Match ก็คือการแบบเล่นแบบไวๆก็คือกดครั้งเดียวแล้วก็เข้าแมตช์ไปเล่นกันได้เลยหรือว่า Quick หรือว่าเป็นหรือว่าสร้างห้องเองก็ได้นะท่านผู้ชมนะสร้างห้องก็คือสามารถที่จะกำหนดอาวุธปืนอาวุธยานพาหนะนะครับกำหนดกำหนดกติกาการเล่นได้ว่าจะเล่นรูปแบบไหน Deathmatch หรือว่าเป็นแบบว่า Conquest Conquest ก็คือการยึดพื้นที่นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าเลือกจำนวนผู้เล่นได้นะครับว่าต้องการให้ผู้เล่นในแมตช์นั้นมีกี่คนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ custom ภูมิประเทศหรือว่าแผนที่ได้เองนะฮะท่านผู้ชมนะ custom หมายถึงว่าเราเลือกนะไม่ใช่ว่าลงลงไปสร้าง map เองลงไปแบบเอา map มายำรวมกันอย่างนั้นทำไม่ได้นะครับและอย่างสุดท้ายนะฮะ Battlefield Mobile เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนบน Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์จะแปะไว้ทางด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้แต่ว่านะฮะมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะก็คือเอ่อ Store ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะเปิดให้เล่นก่อนเพื่อนนะท่านผู้ชมนะอาจจะเปิดให้เล่นก่อนเพื่อนแต่เราสามารถที่จะเข้าไปเอ่อเขาเรียกว่าลงทะเบียนหรือว่า pre-register ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ให้เลยนะ และอีกหนึ่งคำถามสำคัญนะครับว่า iOS เล่นด้วยได้ไหมนะท่านผู้ชมต้องตอบตรงๆตรงนี้นะครับว่า iOS เนี่ยยังไม่เปิดให้เล่นนะท่านผู้ชมนะหรือว่าให้ลงทะเบียนนะท่านผู้ชมส่วนข้อมูลเนี่ยบิ๊กโคก็ไปหามาเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีการคาดเดาเพิ่มเติมนิดหน่อยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วจะมีคลิปอัปเดตเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะเราจะมีเกมอัปเดตบ่อยๆแล้วก็มีข่าวเกมออกมาอีกมากมายเยอะแยะเต็มหมดเลยก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe เพียงหนึ่งครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊กรูบอยรักนะจุ๊บๆ